ฝากด้วยนะคะ คุณแม่ฝากด้วยนะคะ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กัน สักนิดหน่อย นะคะ อ่ะ มาแล้วอ่ะโอเค มาค่ะ อ่ะเสียงชัดภาพชัดนะคุณแม่ก่อนอื่นเลยเสียงชัดภาพชัดนะอ่ะกราบสวัสดีนะคะคุณแม่อ่ะเราขออนุญาตนะคะ เริ่ม ทำการ จุดธูปนะคะซึ่งแนวทางเราก็จะนำไป ทำการเสี่ยงโชคนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 เมษายน 2568ซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้ ใครเข้ามาแล้วก็นะคะฝาก support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ก็เนาะนิดๆหน่อยๆก็ฝากแชร์ด้วยนะคะคุณแม่อ่ะ โอเค ทำไมเงียบจังเลยอ่ะทำไมหน้าจอดิฉันไม่มีคอมเมนต์เลยอ่ะ อ่ะคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะคุณแม่ตายแล้วเงียบเลย เสียงชัดภาพชัดไหม ชัดไหมคะ อ่ะเสียงชัดภาพชัดไหมคะแม่ เงียบเลยล่ะแม่ ทำไมแม่เงียบเลยล่ะ อ่ะ คุยกับหนูบ้างแม่ แม่อย่างเงียบสิแม่ แม่ว่ะ เราจะเอาเงินของเราไปซื้อ ความทุกข์มาทำไมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราซื้อแล้วเราต้องอย่าไปซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ ซีเรียสไม่พอนะคะตัวเองต้องมาเดือดร้อนเป็นทุกข์อันนี้ก็คือเราไม่เห็นด้วยเนาะเอาแบบว่าพอประมาณเอาพอที่ตัวเอง สบายใจนะคะอย่าไป อะไรมากมายนะคะไม่มีใครรวยได้นะคะคุณแม่จริงๆเนาะ เอาพอแบบ พอได้ลุ้นกันไปนะคะอ่ะใครเห็นเลขอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะคุณแม่เสียงชัดภาพชัดนะ ชัดไหมคะ ชัดนะคุณแม่ชัดเถอะนะชัดให้หน่อยชัดไม่ชัดก็จิ้มจิ้มมานะคะ รบกวนชัดๆให้หน่อยนะคุณแม่อย่าไป อะไรมากมายนะคะ พิมพ์มาเหอะอวยๆมาเหอะนะ เนาะอวยๆกันมา หลับหูหลับตาอวยๆมาเหอะ เนาะไม่เป็นไรแม่ เนาะเราก็ถือว่าเป็นการอวยที่แบบว่าอ่านแล้วรู้สึก มีกำลังใจนะคะแจ่มเลยนะเจ๊โอ้โหแจ่มเลยเธอที่ฉันจะซูมถึงดาวพุธอยู่แล้วนะเธอ นี่อีกนิดหนึ่งเนี่ยฉันจะทะลุดาวพลูโตแล้วนะความซูมให้พวกเธอได้แบบว่า ชัดเต็มคาราเบลขนาดเนี้ยเธอ เพราะฉะนั้นแล้วเธอชัดขนาดนี้เธออย่าลืมนะแชร์หรือยังแชร์ด้วยนะเธอไม่เสียตังค์นะเธอ support ฉันหน่อยนะแชร์ฉัน กดไลค์กดแชร์ฉันก็ได้ตังค์นะอ่ะแล้วก็ ช่องทางนะคะ ที่เรา อยากบอกต่อ นะคะเป็นช่องทางดีๆหนึ่งแล้วอย่างที่เราพูดกันนะคะถูกหวยว่ายากแล้วนะคะ ถูกแล้วเนี่ยรอได้ตังค์นี่ยากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ ช่องทางที่มันแบบว่าดีๆชัวร์ๆนะคะไม่อยากจะให้มาผิดหวัง อ่ะก็อย่าลืมนะถ้าใครเข้ามาดูหน้าไลฟ์สดแล้วนะคะกดเข้ามาดูหน้าไลฟ์สดแล้วถ้าเห็นเป็นแถบลิงก์ข้อความนะคะ ลิงก์ไลน์แอดนะคะก็สามารถ กดเข้าไปใช้งานใช้การใช้บริการกันได้นะคะบนช่องทางไลน์แอด ลองดูนะ add ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะเธอ step เดิม อ่ะ 2,700 ท่านนะแม่นะ เข้ามาแล้วก็เนาะ รู้หน้าที่แล้วบางคนเป็นคนสวยแล้วคือเรา เป็นคนที่รู้หน้าที่ด้วยอันนี้คือเป็นอะไรที่ ครบจริงๆเลยนะคะสวยแล้วเราต้องรู้หน้าที่ด้วยนะคะ100 ท่านแม่สวัสดีค่ะสงสัยเน็ตเพิ่งสะดุ้งนะคะ สงสัยเน็ตเพิ่งสะดุ้งกัน อ่ะพิมพ์เลยเห็นเลขอะไรดีใจด้วยจ้าเธอฉันดีใจด้วยอ่ะสวัสดีค่ะแม่ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดแชร์กันด้วยนะคุณแม่ ฝากกดแชร์กันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะอุ้ยตายแล้วสวยนะคนนี้ สวยด้วยยัง ยังน่ารักด้วยเห็นปะรู้งานรู้การเธอเลิศ อ่ะ 3,700 ท่านนะคะ258อุ้ยตายแล้วเธอสงสัยพรุ่งนี้เราจะได้กินเหล้ากันแล้วแหละ อุ้ยตายแล้ว258 285อุ้ยตายแล้วเธออ่ะพรุ่งนี้เราถูกหวยกันแน่นอนนะคือใน ตัวเลขก็คือมันใบ้มาแล้วนะคะว่า285เราได้พรุ่งนี้เราได้ฉลองเราได้สังสรรค์กันแน่นอนนะคะ อุ้ยตายเลิศ พรุ่งนี้เราคือตัวเลขเป็นการ ตัวเลขบ่งบอกชี้นำทางแล้วนะ อ่ะก็อย่าลืมนะอย่างที่บอกนะคะ ก็บางคนก็อาจจะเห็นเป็นแท็บลิงก์ LINE แอดนะคะเด้งขึ้นมาแล้วก็กดเปิดลิงก์นะคะหลังจากนั้น มันก็จะดึงเราเข้าไปในแอป LINE หลังจากนั้นเราก็กดเพิ่มเพื่อนอันนี้คือ เนาะ ได้กันแน่นอนครบเพราะว่าปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือจิ้มได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอ่ะตอนนี้ก็ครบน่าจะทุกยี่ห้อไม่ว่าแม่จะใช้โทรอะไรก็แล้วแต่โทรศัพท์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรได้หมดนะคะ อ่ะ หรือ ลองหาสัญลักษณ์นะคะ รูปตะขอห่วงโซ่นะคะเหมือนเป็นห่วงโซ่นะ ลองหาสัญลักษณ์บนหน้าจอหน้าไลฟ์ดูนะคะถ้ามีสัญลักษณ์ ตะขอห่วงโซ่นะคะก็ กดแตะจิ้มนะคะหลังจากนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมา อ่ะ capture ค่ะแม่ง่ายๆ แคปแล้วกดเลข9ให้ด้วยนะคะ จบ พักผ่อนนะคะ ไลน์นี้รอบเดียวจบพรุ่งนี้เช้าเราก็ นะคะ จะได้มีเวลา ทำอย่างอื่นกันนะคะพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะคะ ปกติเราก็จะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะในวันพรุ่งนี้เช้า อ่ะก็จบไปเลยนะคะไลฟ์เดียว แต่ก็ถ้ามีอะไรกุ้งกิ้งหรือว่ามีอะไรแบบว่าเด็ดๆด่วนๆมา ก็จะบอกนั่นแหละนะคะไม่ลืมหรอกนะก็อยากให้ได้กันอ่ะแคปแล้วกดเลข9ให้ด้วยค่ะ นะคะ ล่างออก91เนาะบน แล้วก็รางวัลที่1 3ตัวบนนะคะออก285โอ้ตาย เหนื่อยเลยอะเธอดิฉันกรีดเหนื่อยแน่เลยอะ มันชิบหายเลยอีดอกอีเจ๊ฟองเบียร์มากแม่โอ้โหอีกนิดเดียวก็คือ โอ้โหจะทะลุเข้าไปข้างหลังธูปแล้วนะ ซูมให้ขนาดนี้ถ้าไม่ชัดไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะแม่ หนูซูมให้จะทะลุข้างหลังธูปแล้วค่ะ โอ้ถ้าแม่ไม่เห็นนี่หนูไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ เลิศมากแม่อะไรหรอดูแลรักษาสุขภาพร่างกายดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า แผ่นดินไหวโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยกูยังก้มหน้าก้มตาจดหวยอยู่อันนี้ก็ไม่ไหวนะคุณแม่เอาก็ต้อง save ตัวเองกันด้วยนะรักตัวเองกันด้วยอ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคุณแม่พรุ่งนี้ก็1 เมษายน 2568นะคะ ขอให้ ผลของการเสี่ยงโชค ของเรานะคะของทุกๆคนในวันพรุ่งนี้สมหวังกัน ทั่วๆหน้านะคะอ่ะโอเคขออนุญาตลงไลน์ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะอีกหนึ่งช่องทางดีๆที่อยากจะบอกนะคะก็สามารถเข้าไปนะคะ add ไลน์กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปใช้งานใช้บริการกันได้นะคะด้านหน้าไลฟ์สดที่เจ๊ฟองเบียร์ได้ปักหมุดไว้นะคะ หรืออาจจะขึ้นเป็นแถบลิงก์ไลน์แอดนะคะให้เรากดจิ้มตรงเปิดลิงก์นะคะก็ลองเข้าไปใช้งานใช้การกันได้นะคะฝากด้วยนะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดี ค่ำคืนนี้ขออนุญาตลงไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคุณแม่สวัสดีค่ะ